มาแล้วว่าจะให้ก่อนว่าจะตกใจในหัวเรือไม่ใครจะที่ไปว่าไม่เผลอได้รับเรือเที่ยวนี้จะไปของใครจะคู่ต้องคู่นะจ๊ะยาวขนทางซ้ายยาวขนใหญ่เดียวขนใหญ่เดียว
เอาละครับ คู่ชิงที่สามปอพิชิตชัยปอพิชิตชัย1000แสงจังหวัดที่พิจิตรในนามของเจ้าบัวเขตตาลำเจอกับประกายเพชรพี่น้องชาวตำบลบางมะพร้าวเอาละเว้ยมาดูฝีไม้จะดีในนามของพรพระแก้วเจอกับ1000แสงจะเป็นยังไงในเมืองชาละวันตะกูโอ้ยบอกพ่อแม่พี่น้องว่ามากันเสมอแล้วเว้ยเสมอแล้วทางด้านขวาเริ่มนำไปประมาณหนึ่งชั่วคน
เอานำหนึ่งชั่วโขงปอพิชิตชัยจากพี่น้องชาววังตะโกวังตะโกนี่นะปอพิชิตชัยโอ้โหต้องดูดีว่ายังไงเริ่มทางโอนนี่แล้วพอประกาศแล้วที่ได้ทำในงานประกาศเพชรประกาศเพชรปอพิชิตประกาศเพชรปอพิชิตชัยปอพิชิตชัยต้องดูกันว่าปอพิชิตชัยจะหนีเจ้าของได้ไหมพี่น้องชาววังโกพี่น้องชาววังโกจะหนีเจ้าของไว้ตอนนี้ยังอยู่สองยกคนสายน้ำขวาสายน้ำขวาปอพิชิตชัยสายน้ำขวาประกาศเพชรต้องดูว่าคู่นี้เจ้ายังยาวไกลว่า
เอาแล้วจะหนีได้ตัดขอบแล้วปอพิชิตชัยฝีพายจะดีจาก1000แสงมาได้ยังตะโกรถเรือได้จะวันไฟตอนนี้มาตะโกเพชรรถนาที่คาราบาลหนึ่งคนจากสองเลยว่ายังไงจะหนีได้ตลอดรถมาหรือไม่ตอนนี้สถานการณ์ยังคงเดินปอพิชิตชัยยังหนีประมาณเจ้าโขนนะคะเจ้าโขนนะคะประกายเพชรใจเกียร์ห้าคว้าเกียร์กระโดดเกียร์เจ็ดเลย
เอาละครับในเมื่อปอพิชิตชัยครับปอพิชิตชัยครับเรือวางโดยคุณปรมัยปรมัยสรวีนี่เรือใบแก่ของในเที่ยวนี้เลยเรือใบแก่ของสายด้านซ้ายสายด้านซ้ายในน้ำประกายเพชรนี่เรือตั้งแต่ผ่าน4 ปีมาแล้วว่าจะให้ก่อนว่าจะตกใจในหัวเรือไม่ค่อยจะที่ไหนว่าไม่เผลอได้รับเรือเที่ยวนี้จะไปของใครจะคู่ต้องคู่นะจ๊ะยาวขนทางซ้ายยาวขนใหญ่เดียวขนใหญ่เดียวขนพี่เดียวขนแล้วก็จะเป็นปอพิชิตชัย รอผล คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำขวา ให้กับเรือปอพิชิตชัย เชิญคู่ต่อไป